ออกมาแล้วก็จบไปแล้วแต่ไม่ได้อยากจะสงสัยเธอเป็นยังไงไม่มีสิทธิ์ถามตัดไปแล้วจบจริงๆแล้วครั้งนี้ Yeah นานมาแล้วก็ผ่านไปแล้วแต่ในใจก็ดูจะยังลืมเธอให้จริงไม่ได้สักที อยู่ลำพังแต่ตอนนี้เธอมีเขาอยู่ Yeah ฉันพยายามเปิดตัวเองให้หัวใจได้ลองรักใครมาแบบที่เธอรักเขายิ่งอยากจะลืมเท่าไร ก็ยังมีแค่สองเรา อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวดายรักแค่เพียงแต่เธอ อยากจะไปได้ยังพร่ำเพอทรมานมาเธอรักเขาแล้วหมดใจ อยากจะไปก็ไปไม่ได้ใจก็ยังก้าวก่ายแม้ไม่ได้ไม่เสียจะรั้งเธอไว้ อยากรักตัวเองไม่ได้อย่างที่รักเธอก้าวออกมาเดินออกมา อย่าลองต่อรองกับเวลาได้อย่าค่อยคว้าได้จะหลุดพ้องแลกแล้วดูไม่เหมือนใจของคน Hey yeah ฉันพยายามเปิดตัวเองให้หัวใจได้ลองรักใครใหม่แบบที่เธอรักเขายิ่งอยากจะลืมเท่าไร ก็ยังมีแค่สองเรา
อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวดายรักแค่เพียงแต่เธอ
อยากจะไปได้ยอมพร่ำเพอทรมานมาเธอรักเขาแล้วหมดใจ อยากจะไปก็ไปไม่ได้ใจก็ยังก้าวไกลแม้ไม่ได้มีสิทธิ์จะรั้งเธอไว้ อยากรักตัวเองให้ได้อย่างที่รักเธอ
ขอเสียงให้บิวกิ้นหน่อยครับ
สุดทางยังยื้อไว้ บอกเป็นไหนๆว่ายังรักให้รู้ ต้องเฝ้าดู แม้เขาอยู่ใช่ไหม อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวดายรักแค่เพียงแต่เธอ อยากจะไปได้อย่างพร่ำเพอทรมานมาเธอรักเขาแล้วหมดใจ อยากจะไปก็ไปไม่ได้ใจ ใจก็ยังก้าวก่ายแม้ไม่ได้ในสิ่งที่รั้งเธอไว้ Oh ไม่ขออะไรให้วุ่นวาย อยากรักตัวเองให้ได้ที่รักเธอ Oh
เศร้าอ่ะไม่ร้องแล้ว
อ้าว
มา
พีพีมีเพลงอะไรมาวันนี้
ก็ต้องเพลงใหม่ปะ จะช่วยร้องปะ
ได้สิ
จำเนื้อได้หรือเปล่า
จำได้เดี๋ยวแทรกร้องไปเองแหละ
งั้นเต้นไปด้วยกันได้ไหม
ได้ มาด้วยกันสิได้อะมา ได้สิ
มาครับ เสนอตัวครับ เต้นเราเต้นเต้นเดี๋ยวสอนเต้น
เดี๋ยวน้องลาซี่เต้นด้วย
จะมีท่าบ้าง เธอน่ะโดนจริงอยากจะเองเองเองเข้าไปซบเธอ ซบเธอ เธอน่ะโดนใจมากกว่าใครใครใครที่ฉันพบเจอ พบเจอ หัวใจเธอมีที่ว่างแค่ไหน กว้างมากพอจะใส่ฉันได้หรือเปล่าเธอไม่มีใครและเธออยากมีใจเป็นฉันได้หรือเปล่าหรือเปล่า เธอชอบเธอชอบเธอจะลังเลลังเลลังเลไม่ได้เธอชอบเธอชอบเข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆอยู่ด้วยกันนานนานนานอีกนิดมีเวลาให้เธอทั้งคืนนี้ If you wanna let me know Just let me know. อู้ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาจูชูมันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว หยุดเธอทำให้ฉันเคลิ้มสุดๆอาจไปคิดอะไรจุดๆไม่สะดุดฉันว่าเป็นเรื่องสนุกถ้าเธอไม่พูดว่าหยุดอยากให้เธอดูแลฉันก่อนชอบแบบไหนแล้วฉันจะบอกคิดว่าเธอก็ดูกันออกว่าจริงจังไม่ใช่แค่หยอกเธอชอบเธอชอบเธอจะลังเลลังเลลังเลไม่ได้เธอชอบเธอชอบก็แค่เข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆอยู่ด้วยกันนานนานนานอีกนิดมีเวลาให้เธอทั้งคืนนี้ If you wanna let me know อู้ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาจูชูมันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว
ลาซี่ชอบมากเลยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นเต้นเลย I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว เธอจะมีใครในใจไม่รู้ แต่จะมีแค่เธอเท่านั้นที่รู้ There's nobody like
บ้าจริง
ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาชูชูมันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว
น่ารักมากๆคุณขาและเตรียมตัวเลยนะคะใกล้แล้วค่ะที่เราจะมานับเขาดาวนะคะสู่10วิสุดท้ายเข้าสู่4ชั่วโมงสุดท้ายนะคะช็อปส่งท้ายวันเกิดน้องลาสนะคะตั้งแต่2ทุ่มนะคะถึง5ทุ่ม59ในวันนี้ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อนได้เลยนะคะน่าจะเป็นทางด้านนี้นะน้องกิ้นนะนะคะ
เย้ สักพักบิดแล้วเข้าหน้าตัวเองนะ
น่าเป็นทางนี้เขามีลูกศรอยู่ลูกทางด้านนี้นะคะอ่ะน้องพีน่ารักน่ารักแบบนี้อ๋อเอาเป็นน้องพีอันใหญ่ไปเลยนะคะพี่ก็สิเอาเป็นน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วกันนะคะน่าจะหมุนค่ะหมุนค่ะบิดทางด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราจะเคาน์ดาวน์พร้อมๆกันนะคะ10วิสุดท้ายนะคะเข้าสู่นะคะ4ชั่วโมงสุดท้ายนะคะช็อปส่งท้ายวันเกิดของน้องลาสในวันนี้นะคะตั้งแต่2ทุ่มถึง5ทุ่ม59ในวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปคูปองวันเกิดนะคะเยอะแยะมากมายเลยในวันนี้นะคะอย่างที่บอกย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะคูปองวันเกิดลดสูงสุด
โอเค
10,000 บาทนี่นะคะน้องลาสมาเจ้าของวันเกิดต้องมาน้องลาสมาแล้วจ้า นะคะน้องลาสมาแล้วนะคะแล้วก็ยังมีแบรนด์ดังลดแรงสูงสุด 90% ด้วยจ้า นะคะส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะคะทุกคนค่ะนะคะแล้วก็ที่อันนี้แบบนี้ได้ไหมคะเตรียมตัวเพราะว่าเราเตรียมตัวกันอันนี้เราจะเคาน์ดาวน์กันสดๆเลยนะตอนนี้นะคะ 1 ทุ่ม 59 6 วินาทีเดี๋ยวเราเคาน์ดาวน์กันประมาณ50 วินาทีนะคะเพื่อร่วมเฉลิมฉลองกันนะคะตัวพลุตัวนี้นะคะทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะมีงานวันเกิดแล้วก็สามารถกดได้นะคะใน Lazada ของเรานี่แหละนะคะแล้วก็จะมีแบบว่านี่น่ารักน่ารักเป็นพลุกระดาษแบบนี้ก็มีนะคะลูกดูด้านล่างที่มีตัวลูกศรอันนั้นคืออยู่ด้านล่างเนาะลูกเนาะนะคะจ้าชัดเจนนะคะเตรียมตัวอีก30วิเท่านั้นค่ะคุณขาเรามาก้าวเข้าสู่4ชั่วโมงสุดท้ายนะคะช็อปส่งท้ายวันเกิดน้องลาสกันนะคะน้องลาสจ๋า12 ขวบแล้วนะ12 ขวบแล้วนะน่ารักมากโตไปนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดเลยนะคะมา10 9 8 7 6 6 5 4 3 2 1 วู้ Happy Birthday น้องลาสค่ะ วู้ วู้ เฮ้เฮ้เฮ้ฮะมาก้าวเข้าสู่ 4 ชั่วโมงสุดท้ายนะคะช็อปส่งท้ายวันเกิดน้องลาสกันนะคะ Happy Lazzie Birthday
เอ๊
นะคะน้องลาส Happy Birthday นะ
มีอะไรอยากจะบอกทุกคนไหมครับ
จ้า โอเคกินแปรหน่อยกินแปรหน่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะ
กินแปรหน่อย
น้องลาสบอกว่าดีใจมากๆที่วันเกิดปีนี้มีพี่เกาจิบิวกิ้นพีพีมาอยู่ด้วยกัน
โอ้
ขอเจอกันไปอีก10 ปี
ว้าวนะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะอย่างที่บอกไปนะคะช่วง2 ทุ่มนี่แหละนะคะจะมีแจก Surprise Voucher ค่ะลด 2,000 บาทด้วยนะคะทุกคนรีบไปเก็บคูปองก่อนที่จะหมดนะจ๊ะ วันนี้ค่ะบิวกิ้นพีพีมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์น้องลาสด้วยมีอีกหนึ่งเพลงมาให้กับน้องลาสและทุกคนเชิญเลยค่ะบิวกิ้นพีพีค่ะ
เย้
เย้ มาอยู่ตรงกลางด้วยกันแล้ว รู้ไหมว่าฉันนั้นชอบเธอขนาดไหน ไม่ถึงกับเสี้ยวหนึ่งที่เธอคิดเอาไว้ รู้ไหมเวลาฉันใกล้เธอที่ไรแทบหยุดหายใจ ทุกที
ไม่รู้เธอจะรู้ไหมว่ามีใครสักคนเขารอที่จะดูแลเธอทุกอย่างและคนนั้นก็คือฉันนี่ไงไม่ใช่ใครไหนไกล ฉันรอมานานแล้ว
อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอ
แบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลย
ให้ฉันเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงจะได้ไหม
ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ
Mr. Everything
Mr. Everything Mr. Everything Mr.
Mr. Everything. จะเช้าจะสายบ่ายหรือเย็นหรือตอนไหน เธอมีอะไรเรียกฉันเลยจะไปหา ฉันพร้อมจะ stand by ให้ทุกเวลาเมื่อไรที่เธอ นั้นมีปัญหา
ไม่รู้เธอจะรู้ไหม ว่ามีใครสักคนเขารอที่จะดูแลเธอทุกอย่างและคนนั้นก็คือฉัน นี่ไงไม่ใช่ใครไหนไกล ฉันรอมานานแล้ว
อยากดูแลแบบ
แบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลย ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมแบบที่คนรักเขาทำ
ฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงจะได้ไหม ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ
Mr. Everything. One more time. Mr. Everything. ในจอ Mr.
Mr.
Everything.
Everything มีท่าจบไหมหมุนหมุน
เย้
เย
Happy birthday ลาซ
้ Happy birthday ครีับ
น่ารักมากนะน้องลาสเต้นด้วยเมื่อกี้ขออนุญาตน้องลาสนะคะ Happy Birthday น้องลาสนะนะคะอ่ะเดี๋ยวให้บิวกิ้นพีพีนะคะ
เย้
Happy Birthday น้องลาสหน่อยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ ก็ Happy Birthday น้องลาซี่นะครับผม
ค่ะ
12 ปีแล้วก็ขอให้ Lazada หรือว่าน้องลาซี่เนี่ยอยู่กับคนไทยไปอีกนานๆนะครับผมแล้วก็หวังว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะได้อยู่ในครอบครัว
ค่ะ
Lazada แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับก็ Happy Birthday นะครับผมไฮโซลัสซี่นะครับผมก็ 12 ปีแล้วนะครับผมก็ขอให้ลัสซี่เนี่ยอย่างที่พี่พีบอกเลย มีอะไรดีๆมาให้คนไทยมีของมีส่วนลดดีๆมีสินค้าดีๆมาให้เราเรื่อยๆเพราะเขาจัดโปรแบบมากมายตลอดทั้งปีแทบจะเห็นเรื่อยๆแล้วนะครับผมปีนี้ก็เป็นอีกโปรหนึ่งที่ใหญ่โตอลังการของเขานะก็ขอให้ลัสซี่เติบโตยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับผม
ค่ะ โอ้ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะร่วมอวยพรนะคะน้องลาสของเราวันนี้นะคะก็แฮชแท็กกันมาได้นะคะแฮชแท็ก LazzyBDaySBKPP กันได้นะคะหรือว่า moment ต่างๆเนาะพี่ๆเนาะก็สามารถแคปไปลงกันได้นะคะที่แฮชแท็กของเราในวันนี้นะคะแฮชแท็ก LazzyBDaySBKPP นะคะอ่ะช่วงนี้ค่ะอัปเดตหน่อยดีกว่าผลงานที่มันใกล้ๆแบบมากๆมากๆมากๆที่เราจะได้ดูกันแล้วค่ะ
เย้ ก็ เพิ่งปล่อยเพลงไปครับผมชื่อเพลงว่าสวยงามเสมอนะครับผมเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์หลานม่า
ครับ ค่ะ ค่ะ
ก็หลานม่าจะเข้าแล้ววันที่4อาทิตย์หน้าแล้วนะครับผมก็
ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆยังไงก็ฝากทุกคนไปดูในโรงภาพยนตร์กันเยอะๆนะครับ
ค่ะนะคะอ่ะน้อง
พีพีมีเพลง
จ้าน้องพี
ก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ไปครับผมเสนอตัวประมาณ2
ค่ะ
week แล้วครับ ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับอาทิตย์หน้าไปดูหลานม่ากันเยอะๆนะครับ
ไปหรือเปล่า
ก็ซื้อชุดรอบพรีเมียร์แล้วนะ
ว้ายอยากเห็นละด้วย
ชุดอะไร
รอดูละกัน
แต่งเป็นอาม่าเหรอ
ยิ่งกว่า
น่ารักน่ารักนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สนับสนุนผลงานของทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะบิวกิ้นแล้วก็พีพีในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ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 
แล้วก็ Happy Lazzie Birthday ด้วยค่ะ
Happy Birthday ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะของขวัญนะคะนี่นะคะที่เป็นตุ๊กตาน้องลาซี่นะคะ แล้วก็มีลายเซ็นนะคะของน้องสองคนด้วยนะคะ ก็สามารถร่วมกิจกรรมของเราได้นะคะทาง X นะคะ @lazadath นะคะทุกคนค่ะ วันนี้มีความสุขมากๆนะคะ นอนหลับฝันดีกันทุกท่านเลยเนาะนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปช็อปกันเยอะนะคะใน Lazada วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
มาเร็วมาเร็ว Happy Lazzie Birthday วู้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 ฮึบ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้หมุนตัวหมุนตัวเฮ้ยเฮ้ยน้องลาสเก่งมากน้องลาสเก่งมากเฮ้เฮ้
น้องลาสตีลังกาตีลังกา ไม่ได้ไม่ได้
ไปช็อปกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ